พี่น้องว่าผักหยังนี่ มีใครรู้บ้างไหมนี่ผักอะไร จะมาเพาะปลูกหรือจะมาขยายพันธุ์ พี่น้องอาจจะหูจักอยู่ดอกนะ นี่คือผักขะแยง หอมดอกผักขะแยง ยามฟ้าแลงคำลงมา แอดแอดเจียดจะนะ นี่คือผักขะแยงพี่น้องเอ้ย ไปแต่ออมเชย อ่ากบ ออมเสปลาเสหยังก็ได้ครับ กินสิหอม อันนี้คือผักขะแยง ก็จะตัดเอาส่วนหนึ่ง อ่ามาตากแดดไว้ อีกส่วนหนึ่งก็จะเอาไปเพาะปลูก นี่คือผักขะแยง ผักขะแยงพี่น้องผักขะแยง หอมหอมเลยนี่ กำลังเกิดเยอะ เดี๋ยวต้องไปถอนมา